ประหยัดจริงๆ
ประหยัดมาก
ถ้าใช้ในเมืองนะ
ครับ
ไม่ต้องเติมน้ำมันสักหยด
ถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดโรงงานที่สามารถประกอบแบตเตอรี่ในกลุ่มแรกของโลกตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยแรงม้าสูงสุดถึง
หนึ่งในเจ็ด ใช่ อ่า
สี่ร้อยสี่สิบเก้า แรงม้า หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตนะฮะขณะขับขี่เนี่ยตัวรถจะเข้ามาขับขี่ให้เองอัตโนมัติ
อ่า โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ เห็นบอกว่าวางแก้วกาแฟไว้บนนี้ได้เลยนะ เวลาปิดเปิดเนี่ย
<laughs> นี่คือเครื่องยนต์ สี่ สูบครับ สองพัน ซีซี
เทอร์โบเทอร์โบ
นะครับแต่ว่ามีแรงม้าถึง สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้า
อันนี้สมฐานะพี่
สมฐานะเลย
ใช่ไหม
นะครับที่
มันต้องอย่างนี้เอาละครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่บูธ Mercedes-Benz นะครับ
ครับ
และแน่นอนไม่มีใครอื่น ก็ต้องเจอน้องกาย
ครับสวัสดีครับพี่แมนครับ
นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ปีนี้ Motor Expo สองพันยี่สิบสอง
ครับ
เนี่ย
ฮะ
มาเต็มเหมือนเดิม
<laughs> จัดเต็มฮะ
มีไฮไลท์ใหม่ๆ สดๆเลย
ก็แน่นอนครับวันนี้เราก็มาในคอนเซปต์ Vision of the Beyond นะครับซึ่งเราก็นำเสนอรถยนต์ครบทั้ง
ฮะ
สี่ แบรนด์เลยนะไม่ว่าจะเป็น
สี่แบรนด์
Mercedes-Benz ครับ Mercedes เอเอ็ม
Mercedes-Benz
จี
เอ เอ็ม จี
Mercedes อี คิว
อี คิว
แล้วก็ Mercedes-Maybach ครับวันนี้
โอ้โห
ฮะ
ครบ
ครับ
ทุก line up
ครบทุก line up เลยครับ
นะครับมีให้ดูทั้งหมดนะครับ
ครับผม แล้ววันนี้ที่สำคัญครับเรามีไฮไลท์ที่เพิ่งมาถึงเมืองไทยสดๆร้อนๆเลยนะครับนั่นก็คือเจ้า
อ่ะ
The New เอส แอล
โอ้โห ขวัญใจพี่เลยนะครับรอคอยมาเป็นเวลาเป็นสิบสิบปีสิบไหมสิบไหม
<laughs> ใช่ครับใช่ ครับผม รวมถึงฮะ ก็นานนานร่วมๆสิบปีครับพี่แมนกว่าจะออกแต่จากเดิมที่เป็นตัวเอ่อ
นานนะกว่าจะออก เออ
อาร์ สองสามหนึ่งเนี่ยก็ทิ้งเวลามานานมากกว่าจะมาเป็น generation ของ
นานมาก
สองสามสอง ครับผม
ใช่ วันนี้เดี๋ยวได้ชมกันเต็มอิ่มแน่นอนวันนี้
ฮะ ครับผมและยังมีไฮไลท์หนึ่งครับที่มีหนึ่งเดียวในงานนี้
อีก หนึ่งเดียวในงาน
หนึ่งเดียวในงาน
คืออะไร
นั่นก็คือรถยนต์ไฟฟ้านะครับรุ่นแรกที่ประกอบในประเทศ
ประกอบในประเทศไทยเห็นบอกว่าราคา
ครับผม
โอ้ ถูกใจด้วย
ราคาโดนใจรวมถึงออปชั่นไม่มีกั๊กสเปคแน่นอนจัดเต็มแน่นอนครับ
โดนใจ ออปชั่นเต็ม นะครับ งั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยครับ
ได้ครับ
และแน่นอนพี่เพิ่งขับไปสดๆร้อนๆ
ครับ ฮะ เป็นไงบ้างครับพี่แมน
นะครับ โอ้โห ได้ถึง หนึ่งร้อยสิบแปด กิโล
โอ้โหผมเคลมแค่หนึ่งร้อยเองนะผมเคลมแค่หนึ่งร้อยเองนะ
ใช้ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เคลมไว้ หนึ่งร้อยแต่วิ่งได้ถึง
ครับ
หนึ่งร้อยสิบแปด
ครับผมก็ที่ยืนอยู่ข้างเราที่พี่แมนบอกว่าเพิ่งไปขับมาเนี่ยคือ ซี สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic ครับ
อ่านี่คือ
ฮะ
Plug-in Hybrid นะครับ
ใช่แล้วครับ
ของ C-Class ดับเบิลยู
ครับ สองศูนย์หก
สองศูนย์หก
ครับ
นะฮะ เป็น Plug-in Hybrid รุ่นแรกใช่ไหมของ สองศูนย์หก เนี่ย
ถูกต้องครับถูกต้องฮะ
ถูกต้อง นะฮะ ซึ่งถือว่าประหยัดจริงๆ
ประหยัดมาก
สำหรับใครที่ชอบถ้าใช้ในเมืองนะ
ครับ
ไม่ต้องเติมน้ำมันสักหยด
ไม่ต้องเติมน้ำมันคืออย่างนี้ฮะตัวนี้เนี่ยพี่แมนมีไฮไลท์ที่เราเอาเข้าใจง่ายๆฟังสั้นๆเลยก็คือว่า
อ่า
วิ่งได้ไกลกว่าเดิมนะครับสองเท่า Electric Range
อ่า
นะครับขนาดแบตเตอรี่ใหญ่กว่าเดิมสองเท่าแต่ชาร์จเร็วกว่าเดิมสี่เท่า
โอ้โห
ในขณะที่มีพื้นที่บรรทุกสัมภาระเนี่ยนะครับใหญ่กว่ารุ่นเดิม สิบห้า ลิตร
โอ้โห
นั่นคือเขาเรียกว่าท้าทายเป็นโจทย์ที่ท้าทายวิศวกรมากในการออกแบบแบตเตอรี่ที่เราเรียกว่าเป็นแบตเตอรี่
ฮะ
generation ที่ สี่ แล้ว
ที่สี่แล้ว
นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลังครับพี่แมนว่าใหญ่โตขนาดไหนฮะ
ฮะมาดูกัน ครับ
เพราะว่าตัวนี้ถือว่าเป็นไฮไลท์อย่างหนึ่งที่มันอยู่ด้วยกันยากมากกับการ อัปเกรดไซส์ขนาดแบตเตอรี่ให้ใหญ่ขึ้นนะครับรวมถึงเเพิ่มในตัวโมดูลของ
ฮะ
ดี ซี Charge ด้วยนะนี่คือพื้นที่ที่เป็น flat trunk space แล้วฮะ
อ่า นี่ แฟลตเลยนะครับเดิมเนี่ยรุ่นที่แล้วมีขั้นบันไดมาตรงนี้
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ C รุ่น
ใช่ฮะ
plug-in อ่ะ
ครับผม
รุ่นที่แล้วอ่ะ
ซึ่งในงานเปิดตัวเนี่ยคุณบิยอนนะฮะ Vice President เนี่ยก็ได้สาธิตการเอากระเป๋าเดินทางถุงกอล์ฟ
ใส่
ออกมาจาก
โอ้โห
trunk space ตัวนี้ในวันเปิดตัวด้วยนะครับหมายความว่า
ฮะ
proof และแน่ๆว่าเก็บสัมภาระได้จุใจเต็มอิ่มรวมถึงรองรับ
สบาย ใช่
ดี ซี Charge ได้มากถึง ห้าสิบห้า กิโลวัตต์อาว
ห้าสิบห้ากิโลวัตต์อาว
ทำให้รถคันนี้เนี่ยครับจากศูนย์ถึงแปดสิบนะฮะ
ชาร์จเร็ว อ่า
ในเวลาเพียง ยี่สิบ นาที ยี่สิบนาทีเนี่ย
แค่ยี่สิบนาที
ก็วิ่งได้ใกล้ๆร้อยกิโลไปต่อได้เลยครับพี่แมนถูกต้องครับ
ไปต่อได้เลย โอ้โห นะฮะ
เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้ากัน
เรียกว่า วางแผนดีๆนี่ไม่ต้องใช้น้ำมันเลย
ครับ ครับผม
นะฮะ อ่ะมาดู
อีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยครับพี่แมนก่อนที่เราจะไปดูด้านในครับ
ครับเป็นไงฮะ
พี่แมนเคยเห็นไฟ อี คิว เอส
อ๋อ
เคยเห็นไฟ Maybach ที่เป็น
ใช่
digital light น้องเล็กอย่าง C-Class เราใส่ digital light มาให้ด้วยวันนี้
โอ้โห
นะครับ
มาแล้ว
มาที่ภายในครับพี่แมนเปิดได้เลยฮะ
ฮะภายในดำแดงครับ
ที่เรานำเสนอกันในเวอร์ชันที่เป็นดีเซลจะเป็นสีดำล้วนครับพี่แมนเวอร์ชันนี้เรามาพร้อมกับสี
ใช่
two-tone ครับ Black Red
ถูกใจวัยรุ่น
ถูกใจวัยรุ่นเลยนะครับตัวนี้ก็คือเป็นเบาะ
นะฮะ
leather นะครับ รวมถึงมี Distronic ด้วย
มี Distronic ด้วย
มี Blind Spot ด้วย Active Lane Keeping ด้วยและ
นะครับ
เอ็มบี
ฮะ
ยู เอ็กซ์ เซเว่น ครับ
โอ้โหเรียกว่าล่าสุดกันไปเลย
ครับผม
นะฮะรุ่นนี้ประกอบในประเทศ
ประกอบในประเทศไทยครับ
นะครับทำให้ราคานี้ก็ทำได้ดีออปชั่นใส่ได้เยอะ
ครับ ครับ
นะครับแต่ทำไมล้อ ขอบลดลง
ตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่ารถยนต์ C Plug-in Hybrid เนี่ยภายใต้รหัสตัวถัง ดับเบิลยู สองศูนย์หก ทั่วโลกเนี่ยจะ
ฮะ
ใช้ล้อแม็กลายเดียวกันนะครับทั้งหมดเลยเพื่อ
อ่า ทั้งหมดเลย
เพื่อจุดประสงค์ในเรื่องของอากาศพลศาสตร์
อ๋อนี่คือสเปคของรถรุ่นนี้จริงๆนะฮะ
จริงๆนะครับซึ่งตรงนี้นะถามว่าทุกคนอาจจะมองว่ามันมันหนาใช่ไหมแต่ว่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะฮะ
อ่าเนี่ยเนี่ย
เขาเนี่ยเป็นการออกแบบดีไซน์เพื่อทำให้ลดกระแสลมที่เกิดขึ้นเวลาล้อเขาหมุน
ข้างใน ใช่
นะครับหมายความว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเป็นบ่าที่ทำออกมาเพื่อตัดกระแสลมแต่จริงๆเนี่ยตัวแม็กเนี่ยยังคงมีขนาดที่เท่ากับแม็กแบบปกติอยู่นะครับทำงานร่วมกันกับตัวครีบด้านหน้าที่จะเอาอากาศมาเก็บ
อ่า อ๋อ นี่ตัวนี้
ตัดกระแสลมทำให้รถยนต์คันนี้นะครับ ดับเบิลยู สองศูนย์หก มีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานอยู่ที่ ศูนย์จุดสองสี่
โอ้โห นี่คือรถที่ลื่นลมมากๆนะครับแต่เห็นบอกว่าล้อหลังเนี่ย
ศูนย์จุดสองสี่ฮะ ครับ ครับ
หรือล้อแม็กเนี่ย
ฮะ
ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นสเปคอื่นได้
จริงๆก็ทั้งสี่ล้อเราไม่สามารถเปลี่ยนสเปคอื่น
ทั้งสี่ล้อ
เพราะว่าตัวด้านหลังเนี่ยเราเป็น Air Suspension on Rear Axle with Self Leveling
อ่า ใช่
ตัวนี้หมายความว่าไงบ้าง คือถ้าเราบรรทุก นะครับของเยอะๆ แล้วก็
อ่า
เดินทาง สี่ถึงห้า คนนะครับ
ฮะ
ก็ถ้าไม่มีระบบนี้เนี่ยรถจะท้ายห้อย
ท้ายห้อยไม่สวย
นะครับท้ายก็จะเขาเรียกว่าโดนน้ำหนักโหลดที่เยอะ
ใช่
ตัวนี้เนี่ยจะช่วยต้านครับ รักษาระดับ balance ให้ช่วงล่างด้านหน้าเนี่ยเท่ากันทั้งหมด
balance ให้ เท่ากันตลอด
ขนานกับตัวถนนไปนะครับซึ่งน้ำหนักที่เขารองรับได้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ
ใช่
สี่ร้อย กิโลในการยกน้ำหนักขึ้นมาให้ balance
โอ้โห
นะครับ
นะฮะ ซึ่งน้ำหนักแบตเนี่ยเพิ่มอีกเท่าไหร่
อย่างที่ผมแจ้งไปน้ำหนักใหญ่กว่าเดิมนะครับหนึ่งเท่าก็คือเดิมเนี่ยเขาน้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสามกิโลกรัม
สองร้อย อ๋อ
ตัวใหม่อยู่ที่สองร้อยยี่สิบเอ็ดกิโลกรัม
อ่า สองร้อยยี่สิบเอ็ด
ฮะ
กิโลนะครับ ก็เลยต้องมีโ ช้ค
Self Leveling ถูกต้องครับ
Air Suspension ช่วยแต่โช้คหน้ายังเป็นสปริงเหมือนเดิม
ใช่ครับ Spring based on Agility Control Comfort Suspension ครับ
อ่า ไฮไลท์ตรงนี้
Digital Light
Digital Light นะครับ
ครับผม ความละเอียด
มีอะไรที่พิเศษบ้าง Digital Light เนี่ย
ความละเอียดเลย
ความละเอียด
หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซล
ต่อข้าง
ต่อข้าง เท่ากับรถคันนี้สามารถ
สองข้าง
สองจุดหก ล้านพิกเซล
สองจุดหก ล้านนะครับ ซัดกันแบบ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือนจอไอ้พวกทีวีเลยไหม
ครับ รวมถึงเรา ใช่ครับ เหมือนจอเลย ซึ่งการแสดงผลถูกต้องพี่แมน
อ่า
ตอนนี้เนี่ย แอล อี ดี มีหน้าที่เป็น backlight เฉยๆ แล้วเรามีหน้าจอเนี่ยที่ใช้ในการควบคุมนะครับ
ฮะ
การเปิดปิดตำแหน่งไฟเนี่ยมากถึง หนึ่งจุดสาม ล้านพิกเซล และก็ไม่ได้ดูแลความปลอดภัยเฉพาะผู้ขับขี่เจ้าดับเบิลยู
อ่า
สองศูนย์หก ที่เป็นเวอร์ชัน plug-in เท่านั้น
ฮะ
นะครับ เวลาที่มีแอนิเมชันต่างๆเนี่ยนะครับ พวก Traffic Assist เนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนคนอื่นด้วยการวาดนะครับสัญลักษณ์ต่างๆบนพื้นถนน
เป็น พื้นถนนเลย
นะครับ ซึ่งกำลังจะเปิดตัวน่าจะเร็วๆวันนี้นะครับ
อ่า
ให้ลูกค้าสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ผ่านทาง Mercedes Me Store
อ่า
นะครับ เร็วๆนี้เลย
เพราะพี่เพิ่งไปขับมา โอ้โห
ฮะ
ไกลมากๆ ไฟสูงนี่แบบ อื้อหือ
ด้วย Ultra Range High Beam ที่ไกลมากถึงหกร้อยห้าสิบ
เท่าไหร่ไกลเท่าไหร่
เมตรครับพี่แมน
หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบ เมตร
เกทับกันตลอด
ครับผม
<laughs>
<laughs> ครับผม
เอาให้ไกลที่สุด
ใช่ครับ
ใช่ไหม
ฮะ
แต่ไกลจริงๆ
ครับ
คือแบบเปิดไฟหลวงปุ๊บ โอ้โห เห็นป้ายบอก เอ่อเมืองชลบุรีอะไรเงี้ย
ทางชัดเจน เห็นชัดเจนครับชัดเจนครับ
เห็นชัดเจนมาก นะครับ อ่ะ งั้นเดี๋ยวคันนี้เราจริงๆอ่ะไปรีวิวมาละเอียดแล้วเดี๋ยวไปชมคันต่อไปเลยเดี๋ยว
ครับ คันต่อมาเนี่ยถือว่าเป็นความภาคภูมิใจของบริษัทเราเป็นอย่างมากนะครับ
ฮะ
เพราะว่าก่อนที่เราจะไปถึงในส่วนของรายละเอียดของ อี คิว เอสกันเนี่ยขออนุญาตพูดถึงตัวแบตเตอรี่ก่อนนะครับ
ครับ
นี่คือความภาคภูมิใจของทั้งเอ่อ
อ่า
Mercedes-Benz ประเทศไทย Mercedes-Benz Manufacturing รวมถึงโรงงาน
อ่า
ทีซึมที่ประกอบตัวเออแบตเตอรี่ตัวนี้ขึ้นมานะครับ
ครับ
ประเทศไทยเนี่ยเราถือว่าเป็นหนึ่งในเจ็ดโรงงานที่สามารถประกอบแบตเตอรี่ในกลุ่มแรกของโลก
หนึ่งในเจ็ด ใช่ อ่า
ที่ไม่ได้ประกอบเฉพาะแค่ในประเทศเรารวมถึงส่งออกด้วยนั่นนี่คือแผนในอนาคต เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีแค่เจ็ดโรงงานเท่านั้น
ฮะ
ซึ่งจะมีเยอรมันอยู่และสาม มีทั้งโปแลนด์
ใช่
มีจีนนะครับยู
โปแลนด์ จีน
เอส เอ แล้วก็ไทย
อเมริกาและไทย
นะครับซึ่งไทยถือว่าแน่นอนครับ นี่คือเครื่องการันตีว่าเราเนี่ยมีความรู้ความสามารถนะครับระดับที่เรียกว่าระดับสากลเลยระดับโลกเล่ย
ใช
จากที่พี่แมนทราบในเรื่องของ เอ เอ็ม จี และ
ฮะ
นี่คือแบตเตอรี่
อือหือ
และถัดมาครับที่ผมบอกไปในงานนี้เนี่ยรถยนต์ไฟฟ้าเป็นนำเข้าทั้งหมด
นำเข้า
นี่คือคันแรกครับ
อันนี้คือที่ประกอบ
กับ อี คิว เอส ห้าร้อยโฟร์
ในประเทศ
เมติก เอ เอ็ม จี Premium ที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ประกอบในประเทศคันแรกและรุ่นแรกในประเทศไทยครับ
อ่า ซึ่งรุ่นเดิมที่นำเข้ามาคือสี่ห้าศูนย์
ครับ
plus
ใช่ครับพี่แมน
ใช่ไหม
ฮะ
อ่ารุ่นนั้นก็แบตเล็กกว่า
นิดเดียว
นิดเดียว
ก็คือตัวนั้นเนี่ยประมาณเอ่อหนึ่งร้อยเจ็ดกิโลวัตต์อาวตัวนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยแปดกิโลวัตต์อาว
อ่าแล้ววิ่งวิ่งได้ไกลขึ้นด้วย
นะฮะ ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าด้วยความที่เขาเนี่ยรหัสเดิมเนี่ยสี่ห้าศูนย์ ตัวนี้เป็นรหัสห้าร้อยตัวนี้เนี่ยเพิ่มมอเตอร์ขึ้นมาอีกหนึ่งลูกไว้ที่ด้านหน้าเป็นมอเตอร์แบบ
อ๋อเป็น
พี เอส เอ็ม
อ่าขับสี่ล้อเลย
นะครับทำให้รถคันนี้เนี่ยขับสี่ล้อเลยแล้วก็ที่สำคัญครับ
ฮะ
ratio ไม่ได้ fix
อ่า
Torque on demand
อ่า
ปรับตามสภาพถนนได้เลยครับพี่แมนนะครับ
อ่า โอ้โห
ทีนี้เนี่ยใน generation ที่แล้วเราเน้นในเรื่องของ Electric Range ที่เราไปได้ถึงเจ็ดร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้ง
ครับ
ตัวนี้ยังคง up to เจ็ดร้อยอยู่แต่ว่าครับแรงม้าจากเดิมเนี่ยสามร้อยสามสิบสามแรงม้านะครับตัวใหม่ตัวนี้เนี่ยแรงม้าสูงสุดถึงสี่ร้อยสี่สิบเก้าแรงม้า
อ่า ฮะ โอ้โหแรงบิดไม่ต้องพูดถึง
แรงบิดจากห้าร้อยหกสิบแปดนิวเป็นแปดร้อยกว่านิวตันเมตรนะครับทำให้อัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยในเวลาเพียง
ฮะ
สี่จุดแปด วินาที
โอ้
แต่ยังคงมี Electric Range อยู่ประมาณเจ็ดร้อยอยู่นะครับตามที่เคลมไว้เนี่ย
ฮะ
up to เจ็ดร้อยตามมาตรฐานดับเบิลยู
อ่า
แอล ที พี ครับพี่แมน
อ่าซึ่งล้อล้อนี้เป็นขอบยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ใช่ครับ
คราวที่แล้วไม่ถึงนี้
คราวที่แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้วลายนี้เหมือนกัน
เอายี่สิบเอ็ดเหมือนกันอ่า
นะครับและยังคงให้ระบบเลี้ยวสี่ล้อแบบ
เลี้ยวสี่ล้อ
Rear Axle Steering ที่สามารถปรับเพิ่มได้ในอนาคต
ตอนนี้ถ้า สี่จุดห้า องศา
สี่จุดห้า ครับต้องรอเวอร์ชั่นต่อๆไป
แต่อนาคตสิบองศาใช่ไหม
ครับรอดูรอลุ้นกันนะครับ
อ่าไม่แต่เขาบอกว่ายี่สิบเอ็ดมันปรับไม่ได้ไม่เหรอ
ถูกต้องครับยี่สิบเอ็ดจะปรับไม่ได้นั้นก็เลยรอลุ้นในอนาคตว่าเราอาจจะมีการเพิ่ม
มันต้องยี่สิบใช่ไหม
line up ในกลุ่มรถไฟฟ้าในอนาคตอีกหรือไม่ต้องรอลุ้นกันก็จะทำให้ตัวเนี่ยที่เราเอ่อสามารถประกอบได้และอันนี้ยืนยันและเลี้ยวสี่ล้อเราประกอบในไทยได้แล้วก็ดู
อ่า ใช่ อ่า
generation ต่อไปว่าจะมีการเพิ่มหรือลดแต่อย่างใดก็อย่างที่พี่แมนบอกฮะต้อง downsize ก่อน
อ่า
นับต่ำกว่ายี่สิบเอ็ดถึงจะสามารถเลี้ยวได้สูงสุดถึงสิบองศาทีนี้มาดูภายในห้องโดยสารกันบ้าง
อ่าดูภายในกันหน่อย
นะครับ Hyper Screen แน่นอน
ไอ้ที่ที่เพิ่มขึ้นมาคือเบาะเบาะจอหลังใช่ไหมที่เพิ่มขึ้นมา
อ่า ใช่ครับใช่ครับทำให้อี
อ่า
คิว เอส นะครับพี่แมนตอนนี้เนี่ยมีหน้าจอในรถสูงสุดถึงหกหน้าจอ
หกหน้าจอ
<laughs> มีอะไรกันบ้างครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ
อ่า
เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ Hyper Screen นะครับขนาดห้าสิบหกนิ้วนะครับปกป้องหน้าจอด้วยกระจกแบบ
ฮะ
Gorilla Glass ขนาด
Gorilla Glass
ใหญ่มากๆเลยซึ่งประกอบไปด้วยจอสามจอรวมถึง
ครับ
Head Up Display ครับ
อ่า
นะครับแล้วก็หน้าจอด้านหลังเป็น เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ High End Rear Seat Entertainment ซึ่งยกแบบออกมาจากรถยนต์
นี่ ดูหน้าจอด้านหลัง
Maybach และ S-Class เลย
อ๋อ
นะพร้อมหูฟังมาสองชุด
ยกมาเลย อ่า
นะทีนี้พอพูดถึงหน้าจอ
หูฟังเหมือนใน S-Class
ใช่ครับมี Ambient Light ด้วยมี Noise Cancelling ด้วย
อ๋ออ่า
นะครับทีนี้เนี่ยนอกจากด้านหลังที่เพิ่มอุปกรณ์ความสะดวกสบายแล้วก็ Infotainment ต่างๆแล้วด้านหน้าครับยังเพิ่ม
อ่า
Energizing Massage ด้วยเป็นระบบนวด
อ๋อนวดนวด
นะครับซึ่งมีให้เลือกโปรแกรมมากมายหลายโปรแกรมเลยนะครับทำงานร่วมกับตัวระบบกระจายน้ำหอมแบบ Air Balance Package ด้วยครับ
ฮะ อื ม อ๋อ โหเรียกว่าครบ
เรียกได้ว่าราคาถูกลงนะครับกว่า หกแสนเจ็ดหมื่น
ถูกลงเท่าไหร่หกแสนหกแสนเจ็ด
นะครับจาก แปดล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นบาท ราคาใหม่อยู่ที่เจ็ดล้านเก้าแสนเท่านั้น
อ่า เจ็ดล้านเก้าแสนถ้วนๆ
ครับ
ไม่ต้องมีเศษให้จำลำบาก <laughs>
ไม่มีเสียจำลำบากนะครับ รวมถึงเนี่ยฮะสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาทั้งมอเตอร์ ความแรงและอุปกรณ์ภายในห้องโดยสารครับ
อ่า โอเค
สำหรับ Mercedes อี คิว
ฮะ
ฮะ
งั้นไปกันต่อ
ครับผมอีกแบรนด์หนึ่งเชื่อว่า
นะครับมีที่ไหนอีก
พี่แมนรอคอยมานานมาก
รอคอย
ๆ นะครับ กับ Mercedes-AMG วันนี้เรามาพูดถึงตัวเอ่อของแรง rare item กันนี่เลยครับ
รอคอยมานาน โอ้โห
<laughs>
นี่คือสีพิเศษอ่ะ
สีพิเศษถูกต้องครับพี่แมน
มันเรียกว่าอะไร
ถ้าย้อนไปถึงที่เอ่อเราไลฟ์กันในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย
ฮะ
เอส แอล เนี่ยเกิดขึ้นมาในโลกมอเตอร์สปอร์ต
ใช่
ชื่อสีนี้เราก็ใช้ชื่อสีที่มาจากชื่อสนามแข่งถูกต้องครับเอ
สนามแข่ง โอ้โห
เอ็ม จี Monza Grey Magno ครับ
Monza Grey Magno Magno ก็คือด้าน
ครับ
ถูกไหม
Magno คือด้าน
อ่า Magno คือด้านสีพิเศษนะครับ
นะเป็นพิเศษเลย นะครับ ถัดมาเนี่ยคันนี้ยังมีการตกแต่งภายนอกแบบ
ดูมันสวย
เอ เอ็ม จี Night Package Plus ด้วย
อ่า
นะฮะ
ก็คือมีสีดำเงาอ่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ฮะ
Night Package
รวมถึงไฟหน้ารมดำ ไฟท้ายรมดำ โลโก้ด้านท้ายทั้งหมดรมดำทั้งหมดเลยครับ
อ่า ไฟหน้านี่ไม่ใช่ digital light
เป็น digital light ครับพี่แม่
เอาเป็นด้วยอ่ะ
เป็น digital light ครับ
โอ้โห ดูมันเหมือนมีโปรเจคเตอร์มีอะไรเงี้ย
อ่า ตัวนี้เป็นครั้งแรกเลยของเอ่อรถยนต์ เอ เอ็ม จี ที่ได้เทคโนโลยีไฟหน้าที่สูงที่สุด
โอ
ในอดีต้เนี่ยอย่าง จี ที อาร์ เนี่ยไฟหน้าเขาจะเป็น แอล อี ดี High Performance พร้อม Adaptive High Beam
อ่า อ่า
แต่ตัวนี้เนี่ยก็คือไฟหน้าเนี่ยให้เลเวลที่เท่ากันกับ Maybach และ อี คิว เอสแล้วก็อ้ย่างตัวที่เป็น
โอ
New Generation C Class ด้วยเนี่ยก็คือ หนึ่งจุดสาม
ฮะ
ล้านพิกเซลเหมือนกัน
ใช่ แล้วก็กระจัง
ครับ
ก็จะเป็นสไตล์
เอ เอ็ม จี Specific Radiator Grille ซึ่งเป็นงานออกแบบของรถยนต์ เอส แอล ที่เป็นรถแข่ง
รถแข่งในอดีต
นะครับเมื่อเจ็ดสิบ ปีที่แล้ว
ใช่ Power Dome แน่นอน
มาแน่นอนฮะจากกาวิงพลาดไม่ได้ฮะพลาดไม่ได้
พลาดไม่ได้ พลาดไม่ได้ Power Dome เนี่ยสองอัน
ครับ
นะครับ
แต่ก่อนจะไปที่ภายในห้องโดยสารครับเมื่อกี้พี่แมนพูดถึงตัวกระจังหน้าเชื่อไหมครับว่า
อ่า
เอส แอล เนี่ยซ่อนเทคโนโลยีไว้มากมายมหาศาล ซึ่งตัวนี้เนี่ยในโลโก้
ฮะมีอะไรบ้าง
Benz สังเกตไหมฮะว่าเป็นคล้ายๆกับเป็นเอ่อเอ่อเงาเงาแบบเซรามิกเนี่ยตรงเนี้ยด้านในเนี่ยซ่อนไปด้วยเรดาร์ที่เรียกว่า
เป็น เรดาร์
Driving Assistance Package และครั้งแรกใน Mercedes-AMG
โอ้โห
ที่มีระบบช่วยเหลือการขับขี่ที่เรียกได้ว่าเป็น Emergency Stop
ฮะ
ในกรณีที่คนขับเนี่ยเอ่อหลับในช็อกหมดสติ หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตนะฮะขณะขับขี่เนี่ยตัวรถจะเข้ามาขับขี่ให้เองอัตโนมัติ
อ่า โอ้โหเอางั้นเลยเหรอ
ครับซึ่งในก่อนหน้านี้ Mercedes-AMG ในระบบ Comfort Feature ตัวนี้จะไม่มีแต่อันเนี้ยมีให้ครบ
ยังไม่มี ยังไม่มี นี่ ก็คือเป็นนำเทคโนโลยีล่าสุด
นะฮะ ถูกต้องครับ
นำมาใส่แน่นอนอยู่แล้วเอสแอลเนี่ย
ถูกต้องครับนะฮะซึ่งตัวนี้ก็ในเรื่องของ
นะครับ
เอ ดี เอ เอส ที่เป็นนโยบายใหม่ของทางรัฐบาลเนี่ยเราก็เข้าร่วมเรียบร้อยมีครบทุกอย่างตามที่ต้องการ
อ่า อ๋อ เนี่ยเนี่ยข้างบนนะใช่ไหม
ใช่ครับ
นี่เป็นกล้องกี่กี่ตัวเนี่ยกล้องเนี่ยโห
ถูกต้องฮะ โอ้ ด้านบนตรงนี้เนี่ยก็มีกล้องสามเซ็นเซอร์หนึ่ง
เพียบ สามเซนอ่ากล้องสามเซนเซอร์หนึ่ง
ครับผม
นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น ตกแต่งใช่ไหมตัวนี้
อ่าตอนนี้เป็นการตกแต่งครับ
การตกแต่งนะครับเขียนว่า
พร้อมสัญลักษณ์ Turbo
Turbo Electrify
Electric คืออะไร
คืออะไร
ตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเป็นเทอร์โบที่เป็นเทอร์โบแบบ Exhaust Gas Turbo Charger หรือเป็นเทอร์โบแบบไฟฟ้า
เทอร์โบไฟฟ้า
ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะใช้ตัวแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนในการที่จะปั่นนะครับใบพัดของฝั่ง ไอ ดี เนี่ย
อ่า
ให้ได้รอบตามที่ต้องการโดยไม่ต้องรอรอบฝั่งไอเสียเลย
อ๋อ
สามารถเรียกได้ตามใจสั่งเลยนะครับรวมถึงเห็นคาลิเปอร์เบรกไหมฮะ
อ่า อ่า โอ้โห นี่ถูกใจป๋ามากนะครับ
ปกติเนี่ยที่ถูกใจพี่แมนเพราะว่าเบรกแบบนี้เนี่ยนะฮะ
สีเหลือง เป็นไงฮะ
จะต้องอยู่ในรถ top top อย่าง
อ่า
จี ทีอาร์ เท่านั้น เพราะไม่งั้นเนี่ยรถทั่วไปจะเป็นเบรกแดง
ใช่ อ่า เป็นเบรกแดง
เบรกเทาเบรกแดงนะครับแต่เบรกเหลืองตัวนี้เนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่บอกว่ามาพร้อมกับออปชันที่เรียกว่า
อ่า เหลืองนี่ท็อป
เอ เอ็ม จี Dynamic Plus Package
โอ้โห
นะครับคือตัวสุดเลย
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยในรถจะมีโปรแกรมในการควบคุมแล้วก็รายงานการขับขี่ในสนามแข่งแต่ละรอบ
อ๋อ
ด้วย
ฮะ
นะฮะ
ล้อก็เป็นขอบ ยี่สิบเอ็ด เหมือนกัน
ขอบยี่สิบเอ็ด ครับ
หน้าเล็กหลังใหญ่
หน้าเล็กหลังใหญ่ครับด้านหลังฮะ
นะครับ เฮ้ยประตูก็เปลี่ยนไปแล้ว
Seamless Door
นะครับ นี่
ใช่ครับถูกต้องฮะ
ดูนะครับ
ใช่ครับถูกต้องฮะ
เรียกว่า Aerodynamic นะครับ
พร้อมนะครับมาที่ด้านหลังครับพี่แมนอย่างที่ผมแจ้งว่าเป็นตัวเรียกว่า
ด้านหลังเป็นไง
Night Package
Night Package จะเป็น
Plus เนี่ยก็จะเห็นว่าโลโก้ Mercedes-Benz
โลโก้ฮะโลโก้
ทั้งหมดเป็นสีดำ
ลมดำ ลมดำ
อ่าปลายท่อไอเสียสีดำพร้อม
สีดำนี่ดู
โลโก้ เอ เอ็มจี นะที่สำคัญตัวนี้เนี่ยเรายังมาพร้อมกับเทคโนโลยีที่เรียกว่า เอ เอ็ม จี นะครับ Sport Sound นะตัวนี้เนี่ยก็คือเป็น
เอ เอ็มจี Sport Sound
ใช่ครับก็คือจะมีการถ่ายทอดเสียงได้อย่างเต็มอิ่ม
ไม่เสียงจริงไหม
ก็จะเป็นเสียงที่ออกจากเทอร์โบจริงๆ
การ ออกจากเทอร์โบจริงๆไม่ใช่ออกลำโพงนะ
แล้วก็เข้าไปแสดงในห้องโดยสาร มีเสริมเข้ามาด้วยแล้วก็มีช่องรับอากาศที่เข้ามาจากตัวหน้าห้องเครื่องด้วยครับ
อ่า แล้วก็ตัวสปอยเลอร์เป็น active อีก
ใช่ครับจะขึ้นมาตามความเร็วเพื่อสร้างแรง
ตามความเร็ว
downforce บริเวณท้ายรถ
ท้ายรถ
นะครับทีนี้การเปิดปิดหลังคาครับพี่แมนใช้เวลาเพียงแค่
นะ อ่า
สิบห้า วินาทีและ
สิบห้า วินาทีโอ้โห
สามารถควบคุมด้วยความเร็วที่ไม่เกิน หกสิบ
อ่า
กิโลเมตรต่อชั่วโมงหมายความไม่ต้องจอดอ่ะก็คือขับไปแล้วก็ปิดแบบนี้ได้เลย
ฮะ อ่า เห็นบอกว่าวางแก้วกาแฟไว้บนนี้ได้เลยนะ
<laughs>
เวลาปิดเปิดเนี่ย แก้วกาแฟไม่หก
ใช่ครับถูกต้องครับ
เออ เนี่ยเขาวางไว้เขาปิดให้ดู
ถูกต้องครับก็
โอ้สิบห้าวิเอง
ทั้งเร็วด้วยนุ่มนวลด้วยแล้วก็ในเรื่องของการ
ฮะ
balance ต่างๆเนี่ย เอส แอล ขึ้นชื่อว่า balance ทุกอย่างได้ดีมากๆทั้งในเรื่อง handling ทั้งในเรื่องของการวาง
อ่า
equipment เพราะว่านี่คือครั้งแรกครับ
ฮะ
ที่ เอ เอ็ม จี ออกแบบ เอส แอล ทุกขั้นตอนตั้งแต่ต้นจนจบ
อ่า
หมายความว่านี่คือรุ่นที่สี่ละ
รุ่นที่สี่ generation ที่สี่
รุ่นแรกเนี่ย จะเป็น เอส แอล เอส Gullwing ตัวนั้น เอ เอ็ม จีออกแบบเองถัดมานะครับก็จะเป็นเอ่อ
อ่า
อาร์ หนึ่งเก้าศูนย์ จะเป็นแก๊ง จี ที Mercedes เอ
อ่าจี
เอ็ม จี จีที
ทีเอ้ยหลายคนเข้าใจผิด
เอส จี ทีอาร์จี ที ซี
ว่า เอ้ย อันนี้เอาแพลตฟอร์มของ จี ที มาหรือเปล่า
ไม่ใช่เลยครับเป็นแพลตฟอร์มใหม่ภายใต้รหัสตัวถังว่าอาร์สองสามสอง
ไม่ใช่ นี่คือพัฒนาใหม่สุด
ใช่ครับ
โอ้
ทีนี้มาถึง gen ที่ สาม ก็คือเจ้า จี ที โฟร์ Door และนี่คือรุ่นล่าสุดครับที่
อ่า
เอ เอ็ม จี ออกแบบทั้งหมด
ทั้งหมดใหม่
และยังคงใช้แชสซีแบบ lightweight อยู่แบบ generation ที่แล้วอย่าง
อ่า
อาร์ สองสามหนึ่ง เนี่ยก็จะเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดนะครับ
ฮะ
ก็คือเป็น
อ๋อ
lightweight มาดูที่ภายในกันบ้าง
ขอดูภายในหน่อย
ได้เลยครับพี่แมน
นี่ ประตูเปิดแบบแม่
<laughs>
เหมือน S-Class เหมือน อี คิว เอส เลยนะครับ โอ้โห อย่างหอม เบาะ อ๋อเบาะอยู่ที่
เบาะจริงๆต้องบอกเอ่อพี่แมนก่อนว่า
ฮะ
เวอร์ชั่นที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานในตลาดประเทศไทย
ฮะ
เราให้เบาะที่สูงกว่านี้แพงกว่านี้
แพงกว่านี้อีก
เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเป็นเบาะ standard
อ๋อตัวนี้ยังไม่ใช่นะ
นะครับเบาะที่เราให้เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับประเทศไทยก็คือ เอ เอ็ม จี Performance Seat
โอ้โห
ไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มครับ ในราคา
ฮะ
สิบเอ็ดล้านเจ็ดเนี่ยก็คือจะได้เบาะนั้นไปเลย
อ่า
นะครับ ทีนี้มาดูหน้าจอภายในเป็นไงฮะ
หน้าจอดูหน้าจอ
เอ็ม ยู เอ็กซ์ เซเว่น ครับ ระบบสแกนลายนิ้วมือครับ สามารถปรับองศาจอได้อาจจะเจ็ดคนถูกต้องครับพี่แมน
นี่เจ็ดคน เก้าคันโอ้โห ดู ambient light ครับ อย่างเท่
ฮะช่องแอร์เป็นแบบ turbine บุคลิกที่ได้ character ที่ได้เนี่ยออกแบบมาจากอากาศยานเลยครับพี่แมนฮะ
อ่า เป็น เป็นไอพ่นเลยนะฮะ
ใช่ครับเป็น turbine
นี่
stitching ทุกอย่างเป็นแบบหนังทั้งหมด
ประตูโดดไหม
อ๋อไม่ฮะรถสปอร์ต lightweight
ไม่โดด ไม่โดด รถสปอร์ตไม่ต้อง
ตามชื่อเขาเลย จะไม่เป็นประตูดูด
<laughs> ไม่ต้อง
ทีนี้เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าจอให้ดูครับพี่แมนขออนุญาตนะฮะ
อ่า
เราไปที่ step แรกกันก่อนเลยที่พวงมาลัยครับ
นี่โอ้โห
เป็นพวงมาลัย
ฮะ
เอ เอ็ม จี Performance Steering Wheel พร้อมกับ
โอ้โห
เอ เอ็มจี Steering Wheel Button หน้าจอนะครับสองจอที่ใช้ในการปรับโหมดการขับขี่ครับ
นี่ สองจอครับ นี่ Comfort
ครับผม Sport อ่า
Sport นี่ต้องเปลี่ยนไปด้วยนะ
ครับ Sport Plus ครับ
Sport Plus
แล้วก็ Race ครับ
Race โอ้โห
ครับ และที่สำคัญครับ ยังสามารถที่จะเลือกนะครับโหมดในจอตัวเล็กเนี่ยนะจอเล็กๆเนี่ยได้ตามต้องการครับ
ฮะ
ได้อย่างอิสระเลยว่าจะปรับเป็น อี เอส พี Suspension ขยับตำแหน่งต่างๆ
อ่า
ได้หมดครับเนี่ยฮะ
ฮะ
สามารถจะเปลี่ยนตำแหน่งต่างๆ ปิดลบนะสมมติว่าผมไม่ไม่ควบคุมตัว
เอาปิดได้
ตัว Eco Start Stop ผมมาเพิ่มนะครับฟีเจอร์ใหม่
อ่า
ผมก็เลือกได้หมดตามอิสระอาจจะเอาเป็น Track Race หรือจะเป็น Drag Race
อ่า
ได้หมดครับเนี่ยฮะ
โอ้โห
แล้วมันก็จะมาอยู่ที่หน้าจอตัวเล็กตัวนี้เลยเนี่ยฮะ
นี่ตัวนี้ด้วย
เนี่ยก็จะเป็น เอ เอ็ม จี Dynamic
เป็นจอครับเป็นจอ
เนี่ยฮะจอตัวเล็กเนี่ยฮะ
อย่างเท่
เนี่ยฮะกราฟิกต่างๆก็โชว์ขึ้น
อ่า
ได้ง่ายดายเพื่อที่จะให้คนขับเนี่ยไม่ต้องละมือจากพวงมาลัยนั่นเอง
นี่นะครับ
นะครับนี่ฮะ
สุดยอด แล้วมีอะไรอีกไหมที่แบบ
ครับ
เจ๋งๆ
เจ๋งๆเลยเนี่ยอย่างแรกก็คือตัวนี้เป็นระบบ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ เซเว่น ที่สามารถที่จะปรับองศาหน้าจอเนี่ยให้เข้ากับระดับสายตาของผู้ขับขี่ได้
เอาเหรอปรับได้อีก
ใช่ครับนี่เลยฮะ
S-Class ปรับไม่ได้
S ครับปรับไม่ได้ตัวนี้สามารถปรับได้
ตัวนี้ โอ้โห นี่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  โอ้โหอย่างโหด
นะฮะ
โอ้โห
นะครับ
เกือบจะเกือบจะเก้าสิบแล้วเนี่ย
ใช่ครับ สิบสอง องศาถึงสามสิบสององศาครับ
นี่ อย่างเท่
ครับ ซึ่งถามว่าตัวนี้เนี่ยเวลาพี่แมนสแกนนิ้วมือปั๊บนะฮะ
อ่า
จอจะปรับเองตามที่พี่แมนเซตไว้ก่อนล่วงหน้าใช่ครับ
อ๋อที่เราตั้งไว้ อ่าที่เราตั้งไว้
ถูกต้องฮะ และที่ที่สำคัญเนี่ยอย่างอื่นก็มีให้ครบถ้วนฮะ
นะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นตัว เอ เอ็ม จี Performance Display ไม่ว่าจะเป็น Vehicle Display แสดงการทำงานของโช้ค
อ่า
แสดง Gravity นะครับแสดงเกี่ยวกับเรื่องของเครื่องยนต์ต่างๆนะครับ
ฮะ
อัตราเร่งนะครับ
อืม
การใช้เอ่อทั้งกิโลวัตต์แล้วก็แรงบิดด้วย
ฮะ
ครับผม
โช้คอันนี้เป็นเอ่อเป็นแอร์หรือว่า
อ๋อไม่ฮะ ไม่ได้เป็นแอร์เพราะว่า
ไม่ได้เป็นแอร์
ถ้าในโลกของมอเตอร์สปอร์ตตาม character ที่ถูกต้องจริงๆเนี่ยใช้แอร์ไม่ได้
อ่า ไม่ได้
Response ต่างๆเนี่ยจะเขาเรียกไม่รวดเร็วทันใจกับความเร็วที่ใช้งาน
ไม่ทันไม่ทัน
ซึ่งคันนี้เนี่ย
<laughs>
top speed นะฮะ สองร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
โอ้โห
อัตราเร่งนะศูนย์ถึงร้อยอยู่ที่ สี่จุดเก้า วินาที
โอ้
เพราะเราเปลี่ยนหัวใจใหม่พี่แมน
ฮะ
เอส แอล เวอร์ชันที่แล้วเนี่ยเป็นเครื่องเอ่อเครื่อง Mercedes-Benz หก สูบสามพัน
อ่า ฮะ
เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เป็นหัวใจของ
อ่าห
เอสแอล
ัวใจเลยเปิดตรงไหนข้างล่างนี้นะ
สี่สิบสามฮะ ตำแหน่งเดิมเลยครับพี่แมน
ตำแหน่งเดิมครับไปดูกันเลยว่าขุมพลังนี่หายห่วงนี่มาดูกันเลย
นี่คือเครื่องยนต์ที่เรียกว่า อยู่ในแผนกที่ดีที่สุดของ Mercedes-AMG นั่นก็คือเครื่องยนต์แบบ
โอ้โห มีลายเซ็น
One Man One Engine ครับ
One Man One Engine
ภายใต้รหัสเครื่องยนต์ เอ็ม หนึ่งสามเก้า ครับ ที่เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ที่ดีที่สุดในโลก
ฮะ
นะครับสามารถสร้าง ซี ซี ต่อแรงม้าได้เยอะมหาศาลมากๆ
เยอะที่สุด
นี่คือเครื่องยนต์ สี่ สูบครับ สองพัน ซีซี
เทอร์โบเทอร์โบ
นะครับ แต่ว่ามีแรงม้าถึง สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าและเป็นเทอร์โบแบบ
ฮะ
Exhaust Gas Turbocharger
โอ้โห
ครับ จะสังเกตได้ว่าจะมีระบบไฟฟ้าเนี่ยเข้าไปทำงานร่วมกับ
ระบบไฟฟ้าเข้ามาช่วย
เทอร์โบโดยการปั่นนะครับปีกของใบพัดทางฝั่ง ไอ ดี ได้ตามรอบที่ต้องการเลยครับ
อ่านี่คาร์บอนป่ะเนี่ย
วิศวกรหนึ่งคนนะครับ รับผิดชอบในงานประกอบตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึงขั้นตอนสุดท้ายพร้อมประทับลายเซ็นตัวเองไว้ที่ฝาครอบเครื่องยนต์แบบนี้
โอ้โห
แรงม้าอยู่ที่ สามร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้าครับ แรงบิดสี่ร้อยแปดสิบ
สามร้อยแปดสิบเอ็ด
นิวตันครับ
อ่า
ฮะ
ก็สะใจแน่ๆนี่คือซุปเปอร์คาร์แหละ
สะใจแน่นอนครับ นี่คือซุปเปอร์คาร์ดังนั้นถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นที่แล้วเนี่ย
นะครับ ใน
เก้าล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท ในเวอร์ชันเอส
อ่า
แอล สี่ร้อย กับเวอร์ชันเนี้ยนะที่เป็น เอส แอล สี่สิบสาม เนี่ยเป็น Real เอ
สี่สิบสาม
เอ็ม จี ดี เอ็น เอ เนี่ย
อ่า
ผมถือว่าในการให้อุปกรณ์แบบนี้เนี่ยถือว่าคุ้มมากๆ ไม่ว่าจะเป็นระบบความปลอดภัยนะครับเครื่องยนต์ความแรงต่างๆ
ผมมาก
ฟีเจอร์จัดเต็มเลยครับรอบนี้
อ่า แล้วนี่หลังคาดำอีกนะใช่ไหมเนี่ยเสา
ฮะ
เอ นี่
อ่าใช่ครับเป็นตามในแพ็กเกจเลยฮะ
เป็น Night Package สีดำครับ
หูกระจกดำสเกิร์ตด้านข้างดำโลโก้ดำดำหมดเลยฮะ Equipment
อย่างเท่ฮะ
<laughs>
<laughs> อ้าวนะ
สวัสดีครับ โอ้
โอ
สวัสดีครั้บ
เจอกันอีกแล้ว
ครับ
กองชนกอง
ชนกันได้
เดี๋ยวเรารอเขาพูดเราเอาไมค์ไปจ่อ
เออ
โอ้
จบ
ใช่แล้วก็ให้คนอื่นเขาก็แอบก็แอบฟัง
จบพอดี
ครับ
โอ้โห
ประมาณนี้ฮะ
นะฮะ อย่างเท่นะครับ
วันนี้ก็จะมีทั้งเอ่อเวอร์ชันที่เป็น
หรูๆไหมหรูๆอยากได้หรูสุด
โอ้พี่แมนอยากได้หรูๆมีไฮไลท์อยู่ด้านนู้นเลยครับและแอบมาแค่วันเดียว
อ่ะ วันเดียวนะ
พอเนื้อหอมมากๆครับเพราะว่ารถยนต์รุ่นนี้ถือว่าต้องเป็นการออกแบบรถยนต์ตาม
อ่า
character ของลูกค้าเป็น tailor-made
อ่า อ่า
อ่าเป็น car customization แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับ กับรถยนต์ที่ชื่อว่า Mercedes-Maybach เอส ห้าแปดศูนย์ โฟร์ เมติก Premium
โอ้โห อันนี้สมฐานะพี่
สมฐานะเลย
ใช่ไหม
นะครับที่
มันต้องอย่างงี้
พี่แมนได้เคยไปชมมาแล้วใน
ใช่
ที่ เอ็ม บี ซีซี
ใช
นะครับซึ่งตัวนี้ก็มายนโฉมอีกครั้งหนึ่งเพื่อเติมเต็มครบทั้ง
่
สี่ line-up ของ
อันนี้คือนำเข้า
แบรนด์ ครับนำเข้าทั้งคัน
ทั้งคัน นะครับ แต่ในอนาคต
ครับ
อาจจะมีแบบ <laughs> ให้มันราคามันย่อมเยาแล้ว
<laughs> โอ้โห ถูกต้องครับ
ออปชั่นเยอะๆใช่ไหม
ถูกต้องครับก็ ถือว่าอันนั้นเป็น
ต้องรอ
ไฮไลท์ที่ทางคุณโรแลนด์ได้แจ้งไปเมื่อไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมา
อ่า ใช่
นะครับในงานที่เรียกได้ว่าทั้งวันนั้นเปิดตัวหลายรุ่นมาทั้ง อี คิวเอส
อ่า
นะครับ เอสแอล
อ่า
รวมถึงเจ้า Mercedes-Maybach
อ่า
เราต้องรอชมฮะรอติดตามชมแต่ว่าวันนี้ก็ให้ทุกท่านได้มีโอกาสได้สัมผัสกับ
ต้องรอชม
Maybach อย่างใกล้ชิด
อ่า
นะครับ
ก็ present ไปแล้วนะฮะเคยรีวิวละเอียดกันไปแล้วเนี่ย
ครับคันนี้เนี่ยเรียกได้ว่า พี่แมนเข้าไปดูได้เรียกได้ว่าแบบสัมผัสลึกซึ้งเลยทั้งไม่ว่าจะเป็นระบบ
สัมผัส
เครื่องเสียง
อ่า
โฟร์ ดี นะที่เป็นครั้งแรกในโลกนะครับรวมถึงหน้าจอ Instrument Cluster Digital Light ด้วยฮะใช่ครับถูกต้องฮะ
Digital Light <laughs> แต่ทำไมมันไม่เหมือนกันนะ ไอ้หน้าตา
ต้องบอกก่อนว่า
อันนี้เป็นตกแต่งใช่ไหม
Digital Light เนี่ยถือว่าเป็นเทคโนโลยีที่สูงที่สุดแต่ไฮไลท์ของเราเนี่ยคือเราออกแบบให้มีขนาดที่สามารถปรับเปลี่ยนดีไซน์ได้ตามแบบ
อ่า
character ของรถแต่ละรุ่นได้
อ๋อ
โดยที่ตัว Digital Light Module ของเขาเนี่ยจะอยู่ในกรอบตัวนี้ครับพี่แมน
อ๋อ อยู่ในนี้
ในนี้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเรามันเป็นดวงตาดวงเล็กๆแบบนี้เนี่ยเขาก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ทั้งในแบบ
อ่า
เอ เอ็ม จี ก็ได้
อ่า
แบบ อี คิว ก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งแบบใน ดับเบิลยู สองศูนย์หก เนี่ยเขาก็สามารถที่จะดีไซน์ได้ แบบหลากหลายเลยตาม character ของรถนั้นๆเลยและยังคงมีเทคโนโลยีขั้นสูงอยู่ครับพี่แมน
อ๋อ อ่า ครับ ราคาเท่าไหร่ ย้ำอีกที
ก็สำหรับตอนนี้เนี่ยก็อยู่ที่ราคา สิบแปดล้านสามแสนนะครับเป็นราคาเริ่มต้น
สิบแปดล้านสามแสนเริ่มต้น
นะครับลูกค้าก็ยังสามารถที่จะเลือกอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมได้หลากหลายเลยอย่างคันนี้เนี่ยมีอุปกรณ์ตกแต่งมากถึง
คอนฟิก เพิ่ม
สามล้านเจ็ดแสนหกหมื่น บาท
เพิ่มอีกสามล้านเจ็ด
ครับสามล้านเจ็ดฮะ
นะ
ครับ
สบายสบาย
ครับสบายๆฮะ
นะครับสีดูโทนเพิ่มไหม
สี two-tone ตัวนี้เพิ่มครับมีค่าใช้จ่ายอยู่
เพิ่มอีกเท่าไหร่
ก็ประมาณล้านสาม
ล้านสาม
ครับ
นะครับ ก็คุ้มอ่ะ
ซึ่งสี two-tone ตัวนี้เป็นสีรหัส ซี สามสิบสาม ที่เราเคย present ไปเป็นสีที่เรียกได้ว่าเป็นสีหลากสีที่เป็นตำนานของเบนซ์เลยอย่างสีดำ
อ่า อ่า
Obsidian Black หนึ่งเก้าเจ็ด แล้วก็สี High-Tech Silver ซึ่งเป็นสีที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสี Silver Arrow นั่นเอง
นั่นนะครับ
เอาเข้ามาตัดไว้คู่กัน
ใช่
นะครับ
เป็นไฮไลท์นะครับสำหรับในปีนี้
ครับ ครับ
ทั้งหมดนะฮะ
ครับ
ซึ่งยังมีอีกนะ
ยังมีอีก
ยังมี เอส ยู วี อีกนะจะดูไหม
ครับ เต็มที่เลยครับพี่แมนได้เลย แต่ว่าวันนี้ครับสั้นๆครับ เพราะว่า
อ่า
เรามี เอส ยู วี นะครับ เตรียมให้ทุกท่านได้เข้ามาสัมผัสนะครับ ครบทุก line-up ไม่ว่าจะเป็น จี แอล เอ จี แอล ซี จี แอล ซี นี่มีทั้ง Mercedes-Benz มีทั้ง พี เอช อี วี และมีทั้งเอ
อ่า
เอ็ม จี เลย
โอ้โห
นะครับ จัดเต็มรวมถึงเราก็ยังมีรถที่เรียกว่าเป็นรถอเนกประสงค์อย่าง Vito เข้ามา
อ่า วีโต้
โชว์ให้ทุกท่านได้ชมในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสอง
อ่า
นี้ด้วยครับ ในบูธ Mercedes-Benz
สปรินเตอร์แมวมาสปรินเตอร์ <laughs> ที่ไม่พอ
โอ้ ที่ไม่พอจริงๆ
เพราะคันใหญ่
คันใหญ่มากครับพี่แมน
นะฮะก็เดี๋ยวใครที่สนใจนะครับ
ครับ
ก็สามารถมาชม
ฮะ
นะฮะเรียกว่า line up ของ Mercedes-Benz ทั้งหมดได้ในงาน Motor Expo
ครับ
ในครั้งนี้มีถึงวันที่เท่าไหร่
ก็จริงๆ เราเริ่มจัดเนี่ยให้เข้าในรอบปกติตั้งแต่วันที่หนึ่งนะครับ ไปจนถึงวันที่สิบสอง
หนึ่ง อ่าถึงสิบสอง
ครับ
นะครับธันวาคมนี้
ครับ
นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณน้องกายครับแหมวันนี้พาทัวร์กันอย่าง
ขอบคุณครับพี่แมนครับ ขอบคุณครับ
สนุกสนานมากๆ มีน้าเน็กมาแจมด้วย
ครับ
นะฮะ
แล้วก็ยังมีกิจกรรมสนุกๆ มากมายในบูธ Mercedes-Benz ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเรียกว่า
เออมีอะไรบ้าง กิจกรรม
Immersive นะฮะ ก็จะเป็นกล้องที่ฉายตัวเรา
Immersive
แล้วก็จะมีเอ่อแอนิเมชันในเรื่องของฟีเจอร์ของรถรวมถึงนะครับ
อ่า
ตามคอนเซปต์ของบูธที่เรียกว่า
อ่า
Vision of the Beyond
ฮะ
ก็คือให้เราบอกครับ แนวคิดของเราในอนาคตว่าโลกเราในทัศนคติของเราเนี่ยในอนาคตต่อไปเนี่ยจะเป็นแบบไหน
อ่า เออเออจะเป็นแบบไหน
อย่างเช่นเราอาจจะแบบเอ่อเราจะถ้าน้ำท่วมโลกล่ะจะเป็นยังไงอะไรยังไงให้เราใส่นะครับเข้าไปนะครับโดยติดต่อกับน้อง
อ่า
Digital Guide ได้
อ่า
แล้วภาพก็จะแสดงโลกในอนาคตในแบบฉบับของเราว่าจินตนาการของเราเนี่ยในอีกสิบปีข้างหน้าเนี่ยโลกจะเป็นยังไงในรูปแบบที่เป็นเรา
อ่า อ๋อ
ครับ
โอ้โหก็น่าสนุกนะ
ครับผม
นะครับ ก็มาติดตามกันได้นะครับที่บูธ
ใช่ครับ
Mercedes-Benz ในงาน Motor Expo ปีนี้ครับ
ครับผม ครับผม
ก็ขอบคุณน้องกายนะครับที่มา
ครับขอบคุณมากครับ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับพี่แมนขอบคุณครับขอบคุณครับ
อธิบายในวันนี้นะครับ
ครับ
สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับวันนี้ผมและน้องกายครับขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
ครับ ครับ ครับผม สวัสดีครับ